งวดที่แล้วออกหกแปดสี่ห้าก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับถูกตรงไหนดูด้านบนนะครับ ดูซ้ายมือนะครับเด่นสิบหน่วยบนตัวชนนะครับศูนย์ สอง สาม สี่ ห้ามาสองตัวเลยห้า สี่ สี่ ห้านะครับและขวามือจับชุดสองตัวให้นะครับ ก็เข้าสี่ ห้านะครับแตกสองตัวนะครับยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ อ่าส่วนสูตรอื่นๆก็มีเข้าเยอะนะครับ เพียงให้ดูแค่สองอย่างเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกแปดนะครับเป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ อ่าด้านในเนื้อหานะครับมีการวิเคราะห์เลขเด่นในแต่ละหลักนะครับ เด่นบนล่างที่บอกให้จับคู่ซ้ายขวางวดที่แล้วก็เข้านะครับแล้วก็เด่นบนก็เข้าสิบหน่วยบนอ่านี่ให้ดูแล้วนะครับสิบหน่วยบน อ่าเด่นล่างเด่นปักหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ แล้วก็สรุปสองตัวสามตัวนะครับ ถ้าหากสนใจการวิเคราะห์เลขเด่นเพื่อจะจับชุดเลขเองก็ลองติดตามดูด้านในนะครับ ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันนะครับไปครับ มาเริ่มที่ใบแรกนะครับเป็นเด่นบนล่างที่บอกให้จับคู่ซ้ายขวานะครับพันร้อยสิบหน่วยก็คือเด่นบนล่างนะครับดูด้านล่างขวามือนะครับ ในช่องผลลัพธ์นะครับ ดูด้านล่างสุดซ้ายมือก่อนนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้านะครับนำไปจับคู่กับขวามือหก แปด สี่ เจ็ดนะครับจับเป็นคู่โต๊ะสี่ตัวหรือจะจับตรงกลับบนล่างก็ได้นะครับดูอดีตด้านบนนะครับขวามือเข้าเลขสี่เลขหกเลขแปดนะครับซ้ายมือเข้าเลขห้าได้คู่เดียวคู่โต๊ดนะครับห้ากับสี่ ห้า แปดโอ้สามคู่ได้สามคู่อ่ะลองพิจารณากันดูนะครับซ้ายขวานะครับ อ่ะต่อไปเด่นบนทุกหลัก มาต่อกับร้อยสิบหน่วยร้อยสิบหน่วยก็คือเด่นบนทุกหลักนะครับเลขเด่นดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเด่นบนทุกหลักก็คือสาม แปด สี่ เจ็ดนะครับ อดีตนะครับด้านบนนะครับคืออดีตเข้าสองตัวเลยสี่กับแปดนะครับพิจารณากันเองเด้อ อ่าต่อไปร้อยสิบ มาต่อกับร้อยสิบนะครับเด่นร้อยสิบดูขวามือนะครับเลขเด่นนะครับดูในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่าง อ่าดูด้านล่างสุดในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับขวามือนะครับเด่นร้อยสิบก็คือเก้า สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับ ดูอดีตด้านบนนะครับเข้าสองตัวเลยสี่กับแปดนะครับต่อไปร้อยหน่วย มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับเลขเด่นดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับดูด้านล่างสุดในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับเด่นร้อยหน่วยก็คือแปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้านะครับดูอดีตด้านบนเข้าตัวเดียวนะครับเลขแปดนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเด่นหลักร้อยนะครับ มาต่อกับเด่นหลักร้อยนะครับเลขเด่นดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง หลักร้อยเด่นห้า สาม สี่ แปด ศูนย์ หก ปกติผมจะให้เห็นทั้งหมดสิบตัวนะครับแต่มีบางคนเข้ามาก่อกวนหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่รู้เจตนาของเขายังไงนะครับเขาบอกเลขตั้งสิบตัวนะครับ ซื้อตลอดชาติก็ถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับ ฉะนั้นงวดนี้ก็ทำให้เห็นแค่หกตัวนะครับผมจะทำให้เห็นกี่ตัวก็ได้นะครับผมเป็นผู้กำหนดผมเป็นผู้ใช้โปรแกรมนะครับอ่าต่อไปหลักสิบนะครับ มาต่อกับเด่นหลักสิบนะครับเลขเด่นดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงผมเลือกมาเจ็ดตัวนะครับหลักสิบเด่นเจ็ด ห้า สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับต่อไปหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยนะครับเลขเด่นดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักหน่วยเด่นศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หกนะครับก็ลองพิจารณากันดูต่อไปสิบหน่วยบน มาต่อกับสิบหน่วยบนเลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับใบนี้มีอยู่สองแผ่นนะครับ ดูซ้ายมือก่อนนะครับอันนี้คือ สามหมื่น กว่าสูตรเลขเด่นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเด่นสาม ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สองมันมาครบสามงวดแล้วนะครับดูอดีตด้านบนนะครับงวดงวดล่าสุดสี่ห้านะครับสองหกก็มาครบห้าเก้าก็มาครบนะครับ แล้วก็แปดเก้าก็มาครบนะครับ อ่าผมนำศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปชนกับขวามือซึ่งเป็นสูตรเดียวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่นะครับและด้านล่างนี่ก็คือเลขชนนะครับชนศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เดาว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวหรืออาจจะมาครบก็ไม่มีใครรู้นะครับก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปสรุปสองตัวบน มาต่อกับสรุปสองตัวบนนะครับลาวพัฒนาสามสิบเอ็ดมีนาหกแปดนะครับเลขชุดสีแดงด้านล่างนะครับโอ้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบสามชุดนะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง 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 แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเนาะให้เป็นแนวทางนะครับ มีสูตรของตัวเองมีเลขอาจารย์ท่านอื่นที่แม่นๆนำมาเทียบแล้วก็ตัดดูนะครับเลือกกันเองเด้อต่อไปสรุปสามตัวบน มาต่อกับสรุปสามตัวตรงนะครับแต่ไม่ยอมตรงคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนาสามสิบเอ็ดมีนาหกแปดนะครับเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ อ่าน้อยดีพอดีเลยนะครับรวมทั้งหมดห้าชุดได้แก่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง แปด สี่ สอง เก้านะครับ ก็พิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักพันหรือสิบล่าง มาต่อกับหลักพันหรือสิบล่างนะครับเลขเด่นดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงอันนี้หลักพันหรือสิบล่างนะครับห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สาม หก พิจารณากันเองนะครับ ส่วนหลักร้อยหรือหลักหน่วยล่างให้ดูไปแล้วนะครับต่อไปเด่นพันร้อยหรือเด่นล่างนะครับ มาต่อกับพันร้อยนะครับพันร้อยก็คือเด่นล่างนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีต ดูด้านล่างสุดนะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับอันนี้คือเด่นล่างนะครับสอง หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับหากจะเน้นก็ให้เน้นหก เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุปล่างนะครับ มาต่อกับสรุปสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนาสามสิบเอ็ดมีนาหกแปดนะครับเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ รวมทั้งหมดยี่สิบชุดได้แก่ศูนย์ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สาม ศูนย์ สาม หก สาม แปด สี่ หก สี่ แปด ห้า หก ห้า แปด หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หก ก็ลองพิจารณากันดูนะครับมีเลขเด็ดเลขดังเลขอาจารย์ท่านอื่นที่มันแม่นมีสูตรของตัวเองนำมาเทียบกันดูนะครับ เลือกและตัดสินใจกันเองนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีมั่งมีเงินทองนะครับใครมีเลขเด็ดคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ